สวัสดีครับ ASP ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ฤดูกาล 2025-2026 นะครับ เป็นเกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด บางกอก FC ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของปัตตานี FC
นักเตะของทั้งสองทีมครับกำลังเดินลงสู่สนามแล้วครับนำมาโดยชาริล ชัปปุยครับกัปตันทีมของบางกอก ส่วนทางฝั่งของปัตตานีนั้นเป็นทางมาลอนดาซินวานะครับ line up ของเจ้าบ้านนะครับ บางกอก FC เพิ่งขึ้นมา กุนซือก็เป็นทางโจเซ่ อาเวส บอจิสนะครับ 11 ตัวจริงของปัตตานีวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับเป็นระบบเดียวกันกับบางกอก FC เลย
แรกเริ่มต้นขึ้นครับ เป็นทางบางกอก FC เจ้าบ้านได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ จากซ้ายไปขวาครับใน เสื้อสีแสดครับแถบดำแล้วก็กางเกงสีดำครับ อีเดียมมาอยู่ด้านขวาแล้วก็ทำชิงแล้วก็ได้ยิงเรียนโอ้โหบอลผ่านหน้าประตูไปครับลูกยิงของอาตาอีเนีย
เลยครับบางกอกนี่ครับเล่นจังหวะ 1-2 กันครับ ดูดูลิมากับทางอินเนียแต่ ยิงถากเสาไปนิดเดียวครับ มาลอนดาซินวาพยายามที่จะเข้ามาขวางนะครับแม่
นี่หายไปจากเกมเลยครับ ดูดูลิมา หยอดมาตรงนี้พระพลในกรอบเขตโทษได้โอกาสยิงเรียนโอ้โหบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ
เสมอให้กับทีมได้ สำหรับภัทรพลนะครับนี่เป็น จังหวะสเต็ปนะครับดึงเข้าขวาแล้วก็ จัดลูกนี้เลยไปติดมาลอนดาซินวา
ลื่นไปแล้วแต่ยังไปเอาบอลคืนมาแล้วก็โดนฉกไปแล้วนะครับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็เลือกยิงโอ้โหแต่ว่าบอลข้ามคานครับไม่จ่ายครับจังหวะนี้ครับ
เร่งจังหวะไปหน่อยครับ ไปฉกบอลมาได้แล้วด้วยแต่ไม่มองเพื่อนเลยครับคาร์ลอสเนโต้นี่หาพื้นที่ให้แล้วแต่ไม่ยอมให้ น่าเสียดายจริงๆคือถ้าจ่ายมาให้กับทางเนโต้เนี่ยใส่สกอร์ได้เลยครับ นี่ครับถือว่าเร็วกว่าผู้เล่นของบางกอก แต่ตัดสินใจยิง
แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับบางกอก FC ยังเสมอกับปัตตานี FC อยู่ 0-0 ครับ เอาละครับเกมในครึ่งหลังครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ ทีมเยือนปัตตานีครับจะได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับคราวนี้จะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับเอาบอลลงสวยเลยครับเจนพบดีดเข้ามาตรงกลางให้ฟิลิปเป้นูเนสบอลตามช่องมาถึงเอกชัยสำเลแล้วก็เปิดเรียนมายิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับเป็นทางคาร์ลอสเตโต้ครับยิงเบิกร่องให้ปัตตานีบุกมานำแล้วครับ
สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับบางกอก FC ในนัดนี้ครับผู้เล่นของปัตตานีแทงทะลุช่องครับของนูเนส มีเอกชัยนั้นเติมขึ้นมามองหาเนโต้อยู่แล้วปาดกลับเข้าไปก็โอ้โหพอเหมาะพอเจาะครับ ก็มีผู้เล่นเกมรับของบางกอกนี่ครับแต่ไปกะจะว่าบอลผิดพลาดไปหน่อยครับศักดาคุ้มกัน เคลียร์บอลไม่โดนครับบอลมันไปลอดขาครับแล้วหลุดมาถึงเนโต้
ภัทรพลครับ ชปุยหยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ได้ยิงโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับโอ้โหเป็นดูดูลีมาครับสอดมาจากด้านหลังยิงว่าตุ้มตะข่ายไปเลย
จังหวะวางยาวมาแล้วก็ตัดสินใจแปด้วยขวานะครับแล้วบอลมันไปชนเสา โอ้ แล้วก็โดนอัมรันเข้าประตูไปนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะโชคร้ายของผู้รักษาประตูปัตตานีด้วยนะครับ
จ่ายติดครับ ตาปัตตานีไปตัดบอลมาได้ชูคิดไหลไปที่เอกชัยสุดเส้นหลังอาโดนเหนียวล้มลงผู้สิน ไม่ว่าอะไรครับลุยต่อบอลมาที่ชูคิดชูคิดคืนมาที่อดิเทพ ตรงกลางมีเพื่อนเรียกแล้วก็วิ่งมายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับ super sub ครับภัทรพลจันทร์สุวรรณครับยิงให้ปัตตานีนำเป็น 2-1 อีกครั้งครับ
และชูคิดก็จ่ายบอลให้กับเพื่อนเข้าไปตรงกลางก่อนที่จะถึงเจนพบไหลต่อให้กับภัทรพลยิงเข้าไปเลยครับโอ้ย ระยะนี่ประมาณสัก22หลานะครับตรง กะโหลกนี่ครับ มายิงสวยจริงๆครับลูกนี้ของภัทรพล
เป็นคนที่ยิงไกลดีอยู่แล้วครับแล้วก็ยิงโอ้โห ยิงแรงแล้วก็ ปัตตานี แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับปัตตานีทำได้ครับบุกมาเฉือนเอาชนะบางกอก FC ไป2-1ครับ